สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะ สำหรับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับ ครับแนวทางก็ <coughs> เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดได้เลยแค่2ตัวนะครับที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูลาวกาชาดเนาะลาวกาชาดออก67490 67490ชุดวินมีเลข4มีเลข9มีเลข0นะครับชุดวินใครนำไปวินนะครับเข้าที่90ตรงๆนะครับ ส่วนเด่นวิ่งโลดนะครับเจาะไม่เข้าเนาะนี่มันมาเข้าตัวกลับนี่ที่ผมบอกว่าให้ตัดเล่น749นะครับมันเข้าตัวนี้เสียดาย9มันกลับหัวนะครับ3ตัว ใครนำ4ไปวิ่งไปโลดเนาะก็ถือว่าเข้านะครับเนี่ย9มันกลับหัวเสียดายนะครับแต่ว่าผมบอกให้3ตัวตัดเล่นนะครับถ้าว่าใครได้ดูคลิป3ตัวตัดเล่น ก็มาดูดาวโจนส์ VIP นะครับผลออก08726ผมลืมวงกลมให้เนาะวันนี้ เด่นวิ่งโลดหลุดนะครับแต่ชุดวินเข้านะครับชุดวินเข้าที่26เข้า26นะครับ เข้าที่26ส่วนตัวเจาะผมก็หลุดนะครับเลขเด่นวิ่งโลดหลุดนะครับเข้าเฉพาะชุดวินนะครับ เรามาดูวินพิเศษนะครับสามารถวินได้ทั้งลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์เนาะวันนี้ก็ถือว่าเข้าที่47นะครับเข้าที่กาชาดเนาะดาวโจนส์ก็หลุดไปนะครับ ตามจริง น่าเสียดายเนาะ ว่า เลขกำลังวันมันมานะครับ <coughs> ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับ วันที่13นะครับวันที่13มาดูลาวกาชาดนะครับลาวกาชาดวันนี้ ชุดวิน ผมให้ที่ 45012นะครับ 45012วันนี้เลขเด่นผมปล่อยให้2ตัวเลยเนาะที่ท่านจะได้ไม่งงกัน ตัวที่ผมเน้นก็คือตัวที่ผมคัดมานั่นแหละครับ ก็เลขเด่นคือ4กับ5นะครับ วันนี้ผมจะเน้นให้ที่ เลข4นะครับใครชอบ5จับที่เลข5นะครับ ก็จับให้3ชุด จับให้อย่างละ2ชุดนะครับ ก็จับที่41 42 51แล้วก็52นะครับ3ตัวผมจับให้ที่ จับให้2ชุดนะครับ3ตัว ให้ที่052กับ952พอไปแล้วผมเน้นให้ปิดตัวผมเน้นให้ที่เลข5นะครับ ใครชอบเลข4จับที่เลข4นะครับ5ก็มีอยู่51กับ52ครับ ผมจับ3ตัวที่52นะครับ ก็ไปกันต่อที่ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP วันนี้ผมให้ชุดวินที่59 59 48 59048 59048เลขเด่นก็คือ5กับ9นะครับ เน้นในที่เลข5วันนี้ชนกันที่เลข5นะครับ ก็จะมีระวัง54กับ59เนาะนะครับแต่ว่าผมก็จับให้เนาะ นี่ผมจับให้ที่58 59 50จะติด98ไว้ตัวหนึ่งนะครับ ส่วน3ตัวผมให้ที่285กับ785 285กับ785 น้องวันนี้ผมรีบลงคลิป <laughs> เน้นในที่เลข 5 นะครับ ชุดวินตามนี้เนาะใครเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินนะครับ ตัวที่ผมเน้นได้ก็คือ 85 กับ 98 2 ชุดนี้นะครับ ส่วนวินพิเศษ ผมก็มี 4 5 9 4 5 กับ 59 มันก็จะได้ 4 5 เนาะซ้ำกันที่เลข 5 แล้วก็ 9 ส่วนเลขกำลังวัน เลขกำลังวัน นะครับได้เลข 1 6 9 6 9 1 9 มีแล้วเนาะฉะนั้นผมขอเพิ่มเติม 1 กับ 6 เลขสูตรกำลังวันมันได้ 4 ได้ 5 5 กับ 9 นะครับ เนี่ย ตามนี้เนาะนะครับวินพิเศษนะครับ ก็สามารถโหลดไอ้วินได้กาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับชุดล่างนะครับ ส่วนเลขกำลังวัน วันนี้ผมให้ที่ มันออกวันอะไรวันพฤหัสวันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์ก็คือ3ตัว 6 9 1 6 9 1ส่วนเลขสูตรกำลังวันก็ได้5กับ9เนาะซ้ำกันที่9ก็จะได้แค่นี้นะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้ทุกแนวทางนะครับท่านมีเลขเด่นหรือว่าเลข ในใจของท่านก็ลองเอามาจับ4ตัวนี้ดูนะครับแล้วก็เอาไปใช้ได้ทุกแนวทางเนาะท่านจะเล่นแนวทางไหนก็ได้เลขเด่นมาจากไหนหรือว่าเลขของท่านเองก็ลองมาจับ4ตัวนี้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 13 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวกาชาด ส่วนดาวโจนส์ก็เป็นวันใหม่เนาะก็เข้าวันที่ 14 นะครับเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีก็คือผลออกนะครับ ก็คือวันใหม่นะครับสำหรับดาวโจนส์ VIP นะครับส่วนเลขกำลังวันข้างบนนะครับ ก็เอาไปใช้ได้ตั้งแต่ ดาวโจนส์ VIP ไปเป็นต้นไปนะครับก็ไล่ไปทั้งวันเลยจนมาชนลาวกาชาดอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ 1 วัน ก็สามารถใช้เลขชุดนี้ได้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 13 นะครับ เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ